ถึงโชต้าหมายเลข ยี่สิบ ของเราตลอดไป เสือโอ๊คสนามบินน้ำครับ ข่าวร้ายที่ผ่านมาแล้ว สาม วันนะครับ กับการสูญเสีย Diogo Jota นักเตะหมายเลข ยี่สิบ ของหงส์แดงลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับ อืม จริงๆก็ยังคิดหาคำอะไรที่จะมาพูดถึงนักเตะคนนี้ของพวกเรา ไม่ได้เลยนะครับ มันยังรู้สึกว่ายังมีความ สะเทือนใจ ยังมีความเศร้า ยังมีความไม่เชื่อ ยังไม่อยากจะเชื่อว่ามันเป็นเรื่องจริงอยู่นะครับ แต่เอาล่ะ ความจริงมันก็คือความจริงนะครับ ใช้หลักพระพุทธศาสนาแล้วกัน เกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดาของโลกใบนี้นะครับ แต่บางอย่างมันก็เร็วเกินไปเหลือเกินนะครับ กับวัยเพียงแค่ ยี่สิบแปด ปี Diogo Jota ของเรานะครับ ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตที่ประเทศสเปนนะครับ ขณะที่กำลังเดินทางกลับมายังเกาะอังกฤษนะครับ ซึ่งรายละเอียดก็อาจจะเห็นตามข่าวคราวทั้งหมดแล้วนะครับ เอาเป็นว่า เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ เราสูญเสียเพื่อน สูญเสียคนที่ เรารัก นักเตะที่เรารัก ไปอีกแล้วนะครับ วันนี้จะพูดถึง ความทรงจำหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับนักเตะคนนี้ วันนี้ที่อยากจะนำเสนอคลิปนี้นะครับ หนึ่งเลยคือ อยากให้ โชต้า อยากบอกอะไรกับโชต้า อยากพูดถึงโชต้า อยากให้ รู้ว่ายังนึกถึงเขาอยู่เสมอนะครับ เอาล่ะ เรื่องความผูกพันกับนักเตะคนนี้กับชาย ชาวโปรตุเกสคนนี้นะครับ มี เริ่มมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ที่เขาย้ายมาร่วมทีมของเรานะครับ ภาพ ความรู้สึกแรกณขณะนั้นนะครับ ผมรู้สึกว่าในส่วนตัวของผมเนี่ย ผมชื่นชอบเขามาตั้งแต่สมัยอยู่กับวูฟแฮมตัน ดูวิธีการเล่น ดูทัศนคติในการเล่นของเขาในการเล่นเป็นตำแหน่งกองหน้าก็จริงนะครับ แต่เป็นกองหน้าที่เป็นลักษณะที่เคลื่อนที่ไปในแดนบน รวมถึง ไล่บอลเมื่อไม่มีบอล อยู่เสมอนะครับ เห็นถึงทัศนคติที่ดีในการเล่นนะครับ เล่นฟุตบอลเป็นทีมครับ เล่นฟุตบอลเป็นทีม ทำงานกับเพื่อน ทำงานกับโค้ชครับ แทบจะไม่เห็นข่าวที่ออกมา บ่นหรือว่ามีปัญหากับใครเลยก็แล้วแต่นะครับ มักจะมี การหาวิธีการเข้าทำที่ค่อนข้างที่จะดีมากๆในหลายๆครั้งนะครับ รวมถึงจริงๆแล้วทุกครั้งที่ได้ดูเขาเล่นนะครับกับวูฟแฮมตัน เอ่อประทับใจในวิธีการเล่นมาก แล้วก็ เออ ถ้าคิดนะ ตอนนั้นคิดนะครับ ถ้าได้นักเตะคนนี้มาร่วมทีมนะครับ ในฐานะลูกทีมของเจอร์เก้นคล็อป โอ้ น่าจะเป็นผลดีต่อทีมลิเวอร์พูลของเราอย่างแน่นอนครับ จนมีข่าวในปี สองพันยี่สิบ นั่นแหละครับ มีข่าวว่าหงส์แดงลิเวอร์พูลได้ติดต่อทาบทาม วูฟแฮมตัน แล้วก็ตัดสินใจในการซื้อนักเตะคนนี้มาร่วมทีมของเราครับ Diogo Jota ย้ายมาร่วมทีมหงส์แดงลิเวอร์พูลมูลค่าค่าตัว สี่สิบเอ็ด ล้านปอนด์ จากผลงานที่เห็น โอ้ ผมตอนนั้น รู้สึก เฮ้ย ถูกแล้วที่ซื้อตัวนี้มา มันเป็นดีลที่ดีจริงๆ แล้วก็เชื่อว่านักเตะคนนี้มีดีพอที่จะเล่นกับหงส์แดงลิเวอร์พูลของเรานะครับ เข้ามาอยู่ในยุคของสามประสานนะ ฟิมิโน มาเน่ ซาร่า โอ้โห แน่นอนว่าสอดแทรกสามตัวนี้เป็นไปไม่ได้ แต่เขาก็ไม่เคยปริปากบ่นนะครับ เขามุ่งมั่นซ้อม เขาเข้าไปปรึกษาโค้ชอย่างเจอร์เก้นคล็อป ถามว่าเขาต้องพัฒนาส่วนไหนอีกไหม เพื่อให้ทีมต่อยอดให้กับทีมได้ โอ้ ทัศนคติยอดเยี่ยมสุดๆ ลงมาในสนาม ลงมาทำได้ตามจ็อบที่โค้ชต้องการ แถมบุคลิกของเขาด้านข้างสนามก่อนที่จะลงสนามมันยอดเยี่ยมเหลือเกินครับ เขาเป็นนักเตะประเภทที่ชอบดูเกมตลอดเวลา เพื่อจะรอจังหวะเวลาที่เขาจะต้องลงสนามแล้วเขาจะได้ลงไปทำอะไรให้ผลการแข่งขันมันเป็นใจเป็นผลบวกกับทีมนั่นเองนะครับ หลายๆครั้งที่เราเกมเราตันๆนะครับ โชต้าเนี่ยแหละครับ ที่เรานึกถึงยามที่จะหาใครเปลี่ยนลงมาในสนามสักคนนะ เป็นเขาเนี่ยแหละครับ Diogo Jota นักเตะหมายเลข ยี่สิบ เนี่ยแหละ ที่เรานึกถึงว่า เอ้ย ถึงเวลาแล้วนะ เอาเจ้าหนูคนนี้ลงไปซะหน่อย เจ้าหนูคนนี้ตอนสมัยนั้นก็ย้อนกลับไป สองพันยี่สิบ ก็ ห้า ปีก็ประมาณอายุ ยี่สิบสาม เรียกว่าเจ้าหนูได้แล้วกันนะฮะ ลงไปในสนามไม่น่า เชื่อว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นแน่ แล้วก็เป็นบ่อยครั้งครับที่โชต้าลงไปในฐานะตัวสำรอง แล้วก็สร้างผลบวก การเล่นเชิงบวก ทัศนคติในการเล่นที่เปลี่ยนเกมไปจากเกมตันๆ มาเน่ไปไม่ได้ ซาร่าติดขัด เอ่อ เฟอร์มิโน่ยังคลำสกอร์ไม่ได้ โชต้าลงไปแทนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใครในสามคนนี้ มักมีอะไรที่มันเปลี่ยนเกมได้อยู่เสมอ ทำให้ความหลากหลายในเกมรุกของเราเนี่ย มันเปลี่ยนไปจากสามตัวเดิม แล้วก็มี skill การเล่นครับ มีทักษะการเล่นที่ค่อนข้างจะโดดเด่นเทคนิคดีนะครับ โดยเฉพาะรูปร่างถึงแม้จะเล็กนะ ทุกคนเชื่อว่าทุกคนคงคิดแบบผมอะเอ้ย ลูกกลางอากาศเขาโดดเด่นเหมือนกัน ลูก cross เข้ามาจากด้านข้าง ลูกเปิด corner เข้ามาเนี่ย เป็นโชต้านะที่หลายๆครั้ง take ตัวขึ้นไปหม่ง แล้วก็ทำประตูจากลูกหม่งเนี่ย ลูกกลางอากาศเนี่ย ได้หลายๆครั้งเลย เอ้ย มันเป็น มันเป็นการหาพื้นที่ที่ยอดเยี่ยมจริงๆ การหาพื้นที่ที่ดี การรู้จังหวะในการเข้าทำ การสื่อสารกับเพื่อนร่วมทีม การทำงานเป็นทีมครับ ฟุตบอลมันเป็นอย่างนั้น ซึ่ง ยิ่งทำให้เรารักเขามากขึ้น รักในมุมมองทัศนคติก็ส่วนหนึ่ง รักในฝีไม้ลายมือก็อีกส่วนหนึ่งครับ แล้วก็รักในความเป็นโชต้า ก็ยิ่งน่ารักเข้าไปใหญ่ครับ โชต้าเป็นนักเตะที่ทัศนคติดี รักเพื่อน อารมณ์ดี จิตใจดี เป็นนักเตะที่ดี เป็นเพื่อนร่วมทีมที่ดี แถมยังเป็นสามี แล้วก็เป็นพ่อที่ดีด้วยนะครับ เขามีภรรยาหนึ่งคนนะครับ รู้จักกันมาตั้งแต่สมัยเด็กๆเลย สิบหก สิบเจ็ด ประมาณนั้นนะฮะ คบกันมาตั้งแต่สมัยนั้น จนมีลูกกันสามคนครับ ปัจจุบันมีลูกกันสามคนนะครับ จนล่าสุดเขาก็แต่งงานกันอย่างเป็นทางการนะ เข้าพิธีวิวาห์เมื่อ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือว่า สองพันยี่สิบห้า เนี่ยแหละ แต่ความสุขมันผ่านไปเร็วเหลือเกินครับ ไม่นานหลังจากนั้นครับ สาม กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า นะครับ โชต้าเสียชีวิต เป็นความเศร้าที่มาไวเหลือเกินนะ กับความเป็นครอบครัวครับ จากภรรยาที่จะได้เจอหน้าสามีทุกวี่ทุกวันมันไม่มีอีกแล้ว จากลูกที่จะได้พูดคุยได้เล่นกับพ่อนะครับ โอ้โห ผมว่ามันสะเทือนใจสุดๆนะว่านับจากนี้มันจะไม่มีอีกแล้วอะเสียดายไหม เสียดายฝีมือจริงๆครับ แต่ว่าผมว่าถ้ายอมแลกกันได้ ผมอยากให้เขามีโอกาสที่จะอยู่กับครอบครัวให้มากกว่านี้มากกว่านะครับ อาชีพนักฟุตบอลมันก็ส่วนหนึ่งนะครับ แต่ว่าการอยู่กับครอบครัวมันเป็นอะไรที่มีความสุขในอีกระดับหนึ่ง ในอีกระดับหนึ่ง ส่งกำลังใจให้ครอบครัวของโชต้านะครับ คือกำลังใจมันสำคัญที่สุดครับตอนนี้ ความเคว้งคว้าง ความไม่เข้าใจโลก ความรู้สึกว่าทำไมถึงต้องมาพลากอะไรแบบนี้ไปเร็วขนาดนี้ ไม่แปลกครับที่จะเห็นคนรอบข้างของโชต้าที่รู้จักโชต้า เพื่อนร่วมทีมชาติโปรตุเกส เพื่อนรักในสโมสร คนที่เคยทำงานร่วมกับโชต้ามาตั้งแต่สมัยเป็นนักฟุตบอลใหม่ๆ ต่างเสียใจกับเหตุการณ์ครั้งนี้อย่างมากเลย รวมถึงเราแฟนบอลด้วยฮะ ความสะเทือนใจมัน โอ้โห เยอะแยะมากมายครับ เอาเป็นว่าเราจดจำในสิ่งที่เขาทำผ่านมาให้กับพวกเราได้เห็นได้มีความสุขได้ enjoy กับสิ่งที่เขาทำทั้งหมดนะฮะ ความประทับใจ โอ้โห มันส่งต่อในสนามค่อนข้างเยอะนะครับ คล็อปเคยบอกว่านักเตะแบบนี้แหละที่เขารักมากเลย เขารักนักเตะแบบโชต้ารักทุกอย่างที่เป็นโชต้ามากเลย รู้สึกเนี่ยแหละเป็นนักเตะที่คนโปรดของเขาคนหนึ่ง อืม โชต้าจริงๆฝีมือเขาดีนะทุกคน เพียงแต่ว่าหลายๆครั้งมันมันมีความโชคเข้ามาด้วยครับ เรื่องของการบาดเจ็บเป็นทุนนะฮะทำให้เขาลงสนามได้น้อยกว่าปกติ แต่ก็ไม่ถึงกับขั้นที่รุนแรงขนาดนั้น แต่พอกลับมาครับ ทีม มักจะ เลือกใช้เขาอยู่เสมอ ในฐานะตัว super sub บ้าง ในฐานะตัวที่มาเปลี่ยนรูปแบบของเกมในวันนั้นบ้างครับ และหลายๆครั้งก็เห็นผลมีความสำคัญอ่ะยกตัวอย่างเช่นใน ฤดูกาลที่ผ่านมาที่เราคว้าแชมป์ครับลูกกับ ลูกที่ นัดที่เจอกับฟอเรสต์เป็นต้นนะครับ โอ้โหใครจะคิดว่าเกมที่กำลังตื้อๆตันๆอยู่และต้องการประตูครับเพื่อที่จะไม่แพ้ เป็นโชต้าเนี่ยนะครับที่ลงมาแล้วก็ซัดประตูได้โดยลูกเปิดจากซิมิคลาสทั้งคู่ลงมาพร้อมกันในฐานะตัวสำรองครับ แล้วก็เป็นสัมผัสแรกของทั้งคู่ด้วย เป็นโชต้าเนี่ยแหละครับที่หา พื้นที่จนได้นะ ตัวจริงหาพื้นที่ตั้งนานเจาะไม่เข้าครับเป็นโชต้าเนี่ยแหละครับ มันอาจจะเป็นความจมูกไวหรือว่าเป็นทัศนคติในการ หรืออาจจะเป็นความสมองไวที่ ดูเกมมาตลอด พร้อมมีโอกาส พร้อมที่จะโจมตีทันทีแล้วก็เป็นเขาจริงๆนะโชต้าที่ทำได้ แล้วก็อีกลูกหนึ่งที่สำคัญครับเจอกับเอเวอร์ตันครับ เกมสูสีมากๆนะต้องการประตูเพื่อ คว้าแชมป์ เพื่อรักษาการคว้าแชมป์เพื่อรักษาโอกาสในการเป็นผู้นำที่จะขึ้นไปคว้าแชมป์ครับ โชต้าลงมาครับ แล้วก็ยิงประตูจนได้ครับใส่เอเวอร์ตัน ทำให้เราทิ้งห่างอาร์เซนอลไปอีกนะครับรักษาระยะห่างไปได้ แล้วก็นำมาสู่การคว้าแชมป์โอ้โหมันเป็นอะไรที่ พิเศษจริงๆแล้วก็ลูกนี้เองก็เป็นลูกสุดท้ายที่เขาทำประตูให้กับหงส์แดงลิเวอร์พูลของเรา รอยยิ้มของเขาเสียงหัวเราะของเขามันฝังลงไปนะแฟนบอลอย่างเราอาจจะห่างแต่ว่าก็ ก็เห็นเห็นเห็น เห็นพฤติกรรมเห็นทัศนคติเห็น บุคลิก ที่เรียกว่า ใครๆก็ต้องหลงรักใครๆก็ต้องรักนะครับ สนิทกับเพื่อนร่วมทีม โอ้โหโรเบอร์สันสนิทมากคอนเนอร์แบสลีย์นะครับเป็นรุ่นน้องก็จริงแต่ว่าดูแล โชต้าก็ดูแลได้อย่างดีเลยนะครับประคบประหงมน้องนะครับ อืม ดิอาสนะครับสนิทสนมแม้แต่วาตารุเอนโดครับ ก็เป็นอีกหนึ่งนักเตะที่สนิทกับโชต้า ตั้งแต่ย้ายเข้ามาแสดงว่าเขาเป็นคนที่ entertain เก่งแล้วก็ เข้ากับคนง่ายครับอยู่กับอยู่ด้วยแล้วมีความสุขอยู่ด้วยแล้ว ไม่เป็นพิษเป็นภัยไม่ toxic นะครับ ให้กำลังใจเพื่อนนะครับจำกันได้ไหมฮะว่า ตอนที่คุณพ่อของหลุยส์ดิอาสถูกลักพาตัวไป โชต้านะครับเป็นคนที่ยิงประตูในแมตช์ ไหนจำไม่ได้นะ แต่มีแมตช์หนึ่งนะที่โชต้ายิงประตูได้แล้วก็วิ่งไปข้างสนามไปชูเสื้อเบอร์เจ็ดของหลุยส์ ดิอาซเพื่อส่งกำลังใจให้กับหลุยส์ ดิอาซและครอบครัวครับ โอ้โห มันเป็นซีนที่แบบโอ้ย เขาเห็นความเป็นเพื่อนความเป็นมนุษย์ มากๆเลยแหละ ถึงถึงแบบ เออ เข้าใจสถานการณ์เพื่อน เพื่อนไม่อยู่ เราต้องทำแทนเพื่อน เมื่อยิงประตูได้ ฉันคิดถึงนายนะ ฉันให้กำลังใจนายนะ โอ้โห มันเป็น ยิ่งใหญ่นะครับ เรื่องพวกนี้ความเป็นมนุษย์มันยิ่งใหญ่จริงๆ อืม อีกหลายๆครั้งที่เขา คอยอยู่ข้างๆนักเตะยามที่ลำบากนะครับ อย่างเช่นตอนที่นักเตะบางคนอาจจะอารมณ์เสียจากเกม อาจจะอารมณ์เสียจากการเล่นหรือแม้กระทั่งโดนโดนเปลี่ยนตัวออก โชต้านะครับเป็นคนเข้าไปปลอบเพื่อน ไปคุยกับเพื่อนสร้าง พลังบวกให้กับเพื่อนในขณะนั้นครับ ดึงความอารมณ์ออกไปดึงความผ่อนคลายเข้ามาครับ เขาจะเป็นอย่างนี้อยู่เสมอนะฮะ แล้วก็แฟนบอลรักมากฮะ แต่งเพลงให้ครับ แล้วก็ได้รับ ผลโหวตให้เป็นเพลงที่ แฟนบอลชื่นชอบมากที่สุดด้วยนะครับ เพลงส่วนตัวของโชต้า แสดงว่าเขามีความหมายกับทุกคนในสโมสรจริงๆนะครับ มีความหมายมากๆ มีความหมายในทั้งเป็นฐานะนักเตะ เพื่อน พี่น้อง และเขาก็มีความหมายที่สุดกับความเป็นครอบครัว เป็นลูกที่ดีนะครับ เป็น สามีที่ดี เป็นคุณพ่อที่ยอดเยี่ยม ไม่รู้จะสรรหาคำไหนมา มาบรรยายถึงความเป็นโชต้าได้ ให้มันเหมาะสมจริงๆนะ แต่ว่ามันก็มี บรรยายยังไงก็เรียกว่า เรียกว่าพูดถึงยังไงก็มีความสุขกับเขา พูดถึงเขาแล้วมีความสุขอยู่เสมอนะครับ ชื่นชอบมากสำหรับผม สไตล์การเล่นของเขา ผมชอบ นักเตะที่มีทัศนคติลักษณะนี้ครับ ทำเพื่อทีม เล่นเพื่อทีม ช่วยเพื่อน ศึกษาเกม มุ่งมั่น ทุ่มเท เกินร้อย พุ่งไปให้ถึงจุดเป้าหมาย ใส่เต็มที่ ถึงเวลาแล้วใส่เต็มที่ครับ นี่คือ Diogo Jota ครับ จนล่าสุดก็แน่นอนครับ ความสูญเสียที่เกิดขึ้นมันนำมาถึงความ เสียใจ ลิเวอร์พูลประกาศ retire เบอร์ ยี่สิบ ให้กับโชต้า แล้วนะครับ จากนี้จะไม่มีใครใส่เบอร์ ยี่สิบ แล้วนะครับ เบอร์ ยี่สิบ จะเป็นการรำลึกถึงโชต้าของพวกเรา ตลอดไป อีกความภาคภูมิใจหนึ่งที่เราเป็นชาวหงส์แดงลิเวอร์พูลนะครับ สโมสรได้ออกมา ช่วยดูแลนะครับ ในฐานะ นักเตะของสโมสรในฐานะของ เพื่อนร่วมงานที่ยอดเยี่ยม โชต้าจะมีสัญญาอยู่ถึงอีกปี สองพันยี่สิบเจ็ด ครับ อีก สอง ปี เพราะฉะนั้นสโมสรตัดสินใจครับว่า จะยก ค่าใช้จ่ายรายได้ทั้งหมดที่โชต้าควรจะได้อีก สอง ปี ให้กับครอบครัวของโชต้า มูลค่าอาจจะเยอะก็จริงนะครับ แต่ว่า มันแลกกันไม่ได้นะครับ กับความสูญเสีย แต่นี่ก็เป็นเหมือนน้ำใจนึงนะครับ ที่สโมสรมอบให้ นักเตะที่เป็นที่รักของทุกคนครับ ก็อาจจะมีเงิน ค่าชดเชยส่วนอื่นอีกครับ จากหลายๆหน่วยงานก็ ช่วยดูแลครอบครัวครับ สโมสรหงส์แดงลิเวอร์พูลยังช่วย support นะ ในเรื่องของนอกจาก เรื่องของค่าเหนื่อยตามข่าวนะครับ มีเพิ่มเติมอีกมาว่าสโมสรหงส์แดงลิเวอร์พูลของเราเนี่ย จะช่วยในเรื่องของการดูแลลูกทั้งสามคนของโชต้าตลอด อาจจะตลอดในช่วงให้จบการศึกษาระดับสูงประมาณนั้นนะฮะ ก็เป็นอีกบทบาทหนึ่งนะครับ ที่ผมว่าเชื่อว่ามันเป็นความผูกพันของ เป็นวัฒนธรรมที่ หงส์แดงลิเวอร์พูลของเราเนี่ยสร้าง เอาไว้ได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ คือ เป็นหงส์แดงลิเวอร์พูลเป็นลิเวอร์พูลไปแล้ว เป็นไปตลอดชีวิตครับ แต่ มันไม่มีอะไรที่จะเยียวยาความรู้สึกของครอบครัวของโชต้าได้แน่ๆครับ หลายๆคนนะครับนักเตะหลายคนออกมา กล่าวถึงอำลาโชต้ากันโหเยอะแยะมากมายครับ ตามอ่านใน สื่อโซเชียลช่องทางของแต่ละนักเตะโอ้โห แต่ละคนผมรู้เลยว่ามัน เขาเป็นที่รักของทุกคนจริงอะไม่งั้นจะมีคนรักได้มากมายขนาดนี้จริงๆเหรอถ้านักเตะนิสัยแบบ แย่ๆใช่ไหมแต่ว่าเนี่ยเขาเป็นนักเตะที่ดีจริงๆครับ ทุกคนที่ได้สัมผัสทุกคนที่รู้จักเขาทุกคนที่ได้แบบเป็นเพื่อนเขาเนี่ย รักโชต้าจริงๆแต่หลายคนไม่อยากให้เกิดขึ้นเราเห็นได้ภาพจากงาน อำลาส่งร่างเข้าสู่ พิธีทางศาสนาที่โบสถ์ที่ ที่โปรตุเกสนะครับ น้ำตาพรั่งพรูครับน้ำตาพรั่งพรูจากนักเตะ มันแมนนะทุกคนนักเตะเป็นลูกผู้ชาย เล่นในสนามดุดันแข็งแกร่งขนาดไหนมาถึงงานนี้กับเหตุการณ์แบบนี้ครับน้ำตาพรั่งพรู เห็นน้ำตาของ เวอร์จิล ฟานไดค์ครับ ในฐานะกัปตันทีมลูกพี่ใหญ่รู้จักโชต้ามาตั้งนาน จอร์แดนเฮนเดอร์สันครับอดีตกัปตันทีมมาร่วมอาลัยแสดงความอาลัยแล้วก็ มันอดไม่ได้ครับที่น้ำตามันจะตก น้ำตาของ ดาวินนูนเยสครับ สนิทกันมาก นูนเยสรักโชต้ามากๆเลยนะเพราะว่าเป็นคนที่พูดคุยกับนูนเยสอยู่เสมอเมื่อตอนที่นูนเยสย้ายมาร่วมทีมใหม่ๆครับภาษา อังกฤษนูนเยสยังไม่ดีแต่มีโชต้าเนี่ยแหละเป็นสื่อกลางแล้วก็คอยช่วยเหลือในเรื่องของการสื่อสารคอยช่วยเป็นที่ปรึกษาที่ดีครับ อืม คอนเนอร์แบดลีย์ครับ คอนเนอร์แบดลีย์เล่าถึงความประทับใจนะที่ ถูกโชต้าพาชวนไปเล่นเกมที่บ้าน แล้วก็เหมือนโดนยำมา เป็นความน่ารักนะของรุ่นพี่กับรุ่นน้อง โกนาเต้ครับ อันนี้สัจธรรมมากๆเลยโกนาเต้บอกว่า เมื่อวานนี้อาจจะมีคนสูญเสียวันนี้วันนี้เป็นโชต้าอีก วันต่อไปไม่รู้จะเป็นใครอาจจะเป็นเราก็ได้เพราะฉะนั้นเราจงมีความสุขและก็มอบความรักให้กับปัจจุบัน ทั้งคนรอบข้างคนใกล้ชิดรวมถึงคนแปลกหน้าด้วยโกนาเต้ มันคงหาอะไรมาบรรยายไม่ได้แล้วครับ ซาร่าครับสะเทือนใจรุนแรงถึงขั้นยอมยกเลิก วัน หยุดของตัวเองเพื่อมาร่วมกับ พิธีการสำคัญสำคัญเกี่ยวกับโชต้า เอ่อได้เห็น นักเตะในสโมสรหลายคนครับเจมิเนอร์ครับ เจมิเนอร์ ก็มาแสดงความหมู่แล้วก็น้ำตามินเนอร์ผมไม่เคยเห็น มินเนอร์จอมแข็งแกร่งของเราฮะท่านรองของเราจะเสียใจขนาดนี้ อ้อลืมไปไม่ได้ครับ โรเบิร์ตสันแอนดี้โรเบิร์ตสันสนิทกันสุดๆครับ เอ่อเควินเคเลเฮอร์ครับซึ่งสองคนเนี่ยโรเบิร์ตสันกับเคเลเฮอร์ไปร่วมพิธี แต่งงานของ โชต้าเมื่อปลายเดือนที่ผ่านมา เป็นคู่ซี้กับโชต้าทั้งหมดเลยนะ มันเป็นอะไรที่ ยากที่จะยอมรับนะฮะ มันเศร้าโศกเสียใจมากๆเลยความผูกพันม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 ีอยู่แล้ว เยอะแยะมากมายครับ เอ่อแม้แต่ อดีตโค้ชอย่างนูโน่นะครับที่ยูวูฟส์เคยเป็นนักเป็นโค้ชที่วูฟส์นะครับคือดึงโชต้าไปเล่นตั้งแต่สมัยเป็นผู้จัดการปอร์โต้แหละแล้วก็มาอยู่วูฟส์ก็ดึงตัวโชต้ามาร่วมทีมด้วยแล้วก็เป็นคนที่ปลุกปั้นแหละวิธีการเล่นให้กับโชต้านะครับ คนเหมือนกับคนมีคัมภีร์ในการใช้งานโชต้าคนแรกๆนะครับก็มาร่วมทีมแล้วก็แน่นอนว่า เขาก็เสียใจไม่น้อยกว่าใครเลย อีกคนนึงครับที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยเพื่อนซี้ของ โชต้านะครับรูเบนเนเวสครับ อยู่ตอนนี้อยู่กับ ลีกซาอุผม ที่ อันฮิลานนะน่าจำไม่ผิดนะครับ เอ่อเป็นเพื่อนซีซีมากๆซีมาตั้งแต่เป็นนักเตะวูฟ นะครับ ติดทีมชาติโปรตุเกสด้วยกันเป็นเพื่อนซีซีที่สุดๆไปไหนมาไหนเอา ไปไหนไปด้วยครับไปไหนไปด้วย เป็นหนึ่งในในคนที่น่าจะเสียใจสุดๆนะครับรองจากครอบครัวเลยแหละ ก็ เรียกว่าแทบจะทำใจไม่ได้ไม่อยากจะเชื่อหัวใจแตกสลายประมาณนั้นนะ มีภารกิจครับที่ ฟีฟ่า คลับ เวิลด์คัพ เตะ ก่อนที่จะมีพิธีการเคลื่อนร่างนะครับ หนึ่งวัน เตะเสร็จครับ รีบบินมาร่วมงานเพื่อเป็นหนึ่งในคนที่จะยกหีบศพของ โชต้า ในฐานะเพื่อนแล้วก็โพสต์ กล่าวอำลาครั้งสุดท้ายกับเพื่อนด้วยนะครับ ประมาณว่านะครับ คือ ทั้งคู่เนี่ยโตมาด้วยกัน อยู่ด้วยกันมานานนะครับแล้วก็ทำมาเรื่องราวอะไรต่างๆมามากมายครับ จากนี้เหมือนจะไม่มีอีกแล้วแต่ว่าไม่ใช่อย่างนั้นนายจะอยู่กับ ฉันตลอดไปรูเบนเนเวสบอกอย่างนั้นนะครับโชต้านายจะอยู่กับฉันตลอดไป ไม่ว่าจากนี้ต่อไปเนี่ย ทุกการลงเล่นของฉันก็เหมือนนายลงไปด้วยทุกการกินข้าวของฉันมีความสุขของฉันนายก็จะอยู่ในนั้นด้วย ไม่ว่าจะนั่งรถไปที่ไหนจะทำอะไรนายจะอยู่กับฉันด้วย นายจะอยู่กับฉันเสมอประมาณนั้นนะฮะ แล้วก็รูเบนเนเวสก็ยัง เหมือนสัญญาใจลูกผู้ชายครับหมายถึงว่า ส่วนครอบครัวของโชต้าฉันจะช่วยดูแลเองโอ้โหมัน มัน สุดจะบรรยายนะครับความเป็นเพื่อนนี่มัน พิเศษจริงๆนะ อืม นักเตะโปรตุเกสหลายๆคนครับที่กำลังทำภารกิจในคลับฟีฟ่าเวิลด์คัพนะครับ ฟุตบอลสโมสรโลกนั่นแหละนะฮะก็แสดงความเสียใจแล้วก็ไม่อายเลยครับที่จะต้องร้องไห้ในสนาม เนโต้อย่างเช่นเนโต้เป็นต้นนะครับ ใครอีกล่ะ เจาคันเซโลเป็นต้นอย่างเงี้ยนะฮะ ลูเบนดิอาสนะนะครับ ก็ทุกคนค่อนข้างที่จะสะเทือนใจค่อนข้างที่จะทำใจยากหน่อยนะฮะแต่ก็ต้องทำใจกันต่อไป โอ้ตรงนี้ไม่พูดถึงไม่ได้คล็อปครับเจอร์เก้นคล็อปครับ เจอร์เก้นคล็อป แสดงความรู้สึกออกมาทางโซเชียลมีเดียของเขาบอกว่ามัน มัน ทำใจไม่ได้ทำใจยากจริงๆไม่อยากจะเชื่อเลยว่า เรื่องนี้มันจะเกิดขึ้นอย่างไรก็แล้วแต่คนที่ต้องได้รับการดูแลที่สุดก็คือตัวภรรยาของโชต้าครอบครัวลูกทั้งสามคน ช่วยส่งกำลังใจดูแลจิตใจของพวกเขาที่มัน สูญเสียอย่างรุนแรงจริงๆนะคล็อปเนี่ยบอกว่าเป็นคนที่รักโชต้าจริงๆครับรักมากๆในฐานะโค้ชในฐานะ อาจจะเป็นพ่อเลยก็ได้นะสำหรับเจอร์เก้นคล็อป อ้อมกอดของคล็อปนี่ก็ทำให้โชต้ามีพลังในการลงเล่นเสมอๆก่อนเปลี่ยนตัวเราจะเห็นนะเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยจะไปกระตุ้นแบบรุนแรงรุนแรงเลยแบบว่าโอ้ยเอานะโชต้าฉันเชื่อมั่นในนายคล็อปเป็นคนที่เชื่อมั่นในโชต้าสุดๆเนี่ยเจ็บขนาดไหนก็กลับมาก็พร้อมส่งตัวลงไปเล่นนะครับ แน่นอนครับเสียใจไม่น้อยกว่าใครครับ อีกบทบาทหนึ่งเขาเป็นคนที่เป็นนักกีฬา e-sport ด้วยนะเออเป็นเจ้าของแชมป์ฟีฟ่านะครับเกมฟีฟ่านะครับ เก่งมากๆนะครับเก่งจนแบบหาตัวจับยากเลยในในฐานะนักเล่นเกมคนหนึ่งนะครับ จนมีครั้งหนึ่งที่ถ้า ใช้จอยนะฮะเล่นจอยนะครับของโชต้านำมาใช้เป็นท่าดีใจในการยิงประตูโอ้โห มัน มันเจ๋งมากๆนะครับและนัดนั้นเป็นนัดที่รู้สึกว่าจะยิงใส่สเปอร์นะครับ ในนาทีสุดท้ายในการต่อเวลาครับพลิกกลับมาชนะจนได้ มันเป็นอะไรที่โอ้โห สุดยอดนะนักเตะคนนี้มันสุดยอดจริงๆในเวลาสถานการณ์แบบนี้แหละที่โชต้าทำได้เสมอแล้วก็ แฟนบอลอย่างเราอ่ะพอเห็นโชต้าอยู่ข้างสนามอุ้ยเดี๋ยวมีตัว choice ให้เลือกแหละยามสถานการณ์คับขัน ลงมาเถอะเปลี่ยนสักที โชต้าได้แล้วถึงเวลาโชต้าแล้ว แต่จากนี้มันจะไม่มีอีกแล้วนะสิมัน ก็เชื่อมั่นนะครับว่านักเตะที่เหลือก็ มีนักเตะที่ที่ดีพอนะครับแล้วก็ตรงนี้อาจจะเป็น ตัวอย่างก็ได้ว่าโชต้าได้ทำไว้ ฉันก็อยากทำให้ได้เท่าโชต้าดีกว่าโชต้าก็ได้ เพื่อที่จะทำเพื่อโชต้านั่นเองครับ มันน่าจะยอดเยี่ยมมากๆครับทั้งนี้ทั้งนั้นครับ มันเป็นเหตุการณ์ที่ ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ครับ มันเป็นความรู้สึกที่ แปลกดีเหมือนกันนะแปลกดีที่ จากคนที่ไม่เคยรู้จักมักจีนะครับ เป็นนักบอลมีชื่อเสียงส่วนเราก็แค่แฟนบอลธรรมดาทำไมถึงรู้สึกกับเขาขนาดนี้อาจจะด้วยคำว่าฟุตบอลแล้วก็หงแดงลิเวอร์พูลของเราเนี่ยเป็นตัวเชื่อมให้ ไม่ว่าคุณจะเป็นใครไม่ว่าจะคุณจะทำอะไรอยู่หรือว่าจะอยู่ที่ไหนของโลกนะครับ เรามีความสุขกับสโมสรไปด้วยกัน มีความสุขกับนักเตะไปด้วยกันเรา support นักเตะเสมอ มีสุขร่วมสุข มีทุกข์ร่วมทุกข์ มีทุกข์ก็ร่วมต้าน เมื่อเพื่อนทุกข์เมื่อเพื่อนทุกข์ใจก็พร้อมที่จะปลอบใจให้กำลังใจครับ ก็หวังว่าอันนี้จะเป็น ก็หวังว่าทุกอย่างมันจะเริ่มผ่อนคลายขึ้นแล้วก็ เป็นแรงผลักดันนะกันนะครับสำหรับเหตุการณ์แบบนี้อยากให้เป็นแรงผลักดันให้กับ ทั้งสโมสรและครอบครัว เพื่อนร่วมทีมนะครับในการที่จะ มุ่งมั่นตั้งหน้าตั้งตานะครับ ในการที่ อาจจะทำบอกว่าทำเพื่อโชต้าก็ได้ครับ เล่นเพื่อโชต้าเล่นเหมือนกับ มีโชต้าอยู่ในสนามอยู่เสมอนะครับ ผมอาจจะ มีความรู้สึกบางอย่างนะเชื่อว่านะ นักเตะอย่างนูนเยสอืมเคียซ่า แม้แต่โรเบิร์ตสัน คอนเนอร์แบรดลีย์ ที่สนิทสนมกับโชต้าหนักๆอาจจะได้เห็นพลังแฝงบางอย่างนะครับที่ อาจจะมีความฮึดนะ ว่าอยากจะอยู่กับสโมสรเนี่ยสโมสรหรือหงแดงลิเวอร์พูลของเราเนี่ย แล้วก็ เล่นให้กับหงแดงลิเวอร์พูลนะครับ เหมือนทำเพื่อโชต้าอย่างหนึ่ง อาจจะพูดไม่ถูกต้องสักขนาดนั้นนะ แต่ความรู้สึกมันประมาณนั้น อาจจะเป็นพลังแฝงอย่างหนึ่งนะครับที่ทุกคนจะได้รวมใจกัน อีกครั้งนะครับ ในการที่จะ คว้าความสำเร็จเพื่อ Diogo Jota ของเรานะครับ เดินทางไกลให้ ปลอดภัยและก็สงบนะครับโชต้าน้องชายด้วยอังเดรนะครับ You will never walk alone อยู่ในใจเราเสมอโชต้า เสือโอ๊คสนามบินน้ำครับ คอมเมนต์กันมาได้นะครับ